สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมในรายการ เอ็ม เอส ซี Channel นะครับผมนี่ผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด part สุดท้ายของผมนะครับผมว่าผมจะไปสู้กับ มังกรแล้วนะครับผม ก็ผมได้ไปทำ Nether Link มาแล้วนะครับผม อืม ผมก็ได้ไปทำ Nether Link มาแล้วนะครับผม นี่ เดี๋ยวพาตอนโชว์ map ผมพาทัวร์ map นะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผม คลิปคลิปที่ผมตามหา หาแล้ววะหาเนี่ยไอ้ portal น่ะก็ผมตามหาตอน เช้านะครับผมคลิปนี้ผมทำตอนบ่ายนะ นี่นะครับผม ก็เตรียมพร้อมที่จะไปกันแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็ไปละ ลงไปเลย เดี๋ยวเอาบล็อกมาหรือเปล่าน่ะ โอ้ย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  มาเลย เฮ้ย ผมลืมกินยา speed โอ้ผม โอ้ที่ผมปรุงยา speed อะผมจะเอามากินตอนตอนตอนที่ ตอนที่ผมมันนี่ไงตอนที่ผมออกตามหา อะไรวะ End portal อะ เออผมลืมกิน โอ้ ใส่ปรุงมาโอ้ไม่งั้นแบบ เดินเร็วน่ะ อ้าวรู้สึกว่าจะลืมมาทอดมาด้วย แล้วผมจะเก็บไข่มังกรยังไง โอ้ผมลืมเอาไข่ผมลืมเอาท็อตมาด้วยอ่ะ อ๋อนี่ไงท็อตท็อตท็อตเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เหี้ยเปิดมามึงก็ตีกูเลยเหรอ เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย โอ้โหกูยังไม่ทันมองหน้ามึงเลย กูไม่ได้ตายเพราะ Ender Dragon แล้วน่ะก็ตายเพราะ Enderman แล้วน่ะตอนนี้ อุ้ยมาดิ เข้ามายังไม่ทันทำอะไรเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เล่นกูดีจังเลย ใครมาก่อนใครมาก่อนดิ มันมีกรงอ่ะแล้วต้องต่อตัวขึ้นไปอ่ะ สวย อ้าวโดนด้วย โอ้ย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  นี่เอามาสักอันดิ โอ้ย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  หนึ่งผมไม่ได้สู้กับ Ender Dragon นานละ สิบสองช้างดิจะได้เห็น นูผมเป็น Infinity นะครับผม ลูกธนูเป็น Infinity นะ ตรงนี้มันดูดไหมอ่ะผมจะเอาตรงที่มันไม่ได้อยู่ในกรงก่อน เออ ต่อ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  โอ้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  ไอ้ไอ้ Ender Dragon โอ้ เออถ้าผมอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวผมตายผมเคยเล่น Minecraft แบบแบบ อย่างนี้มาครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งอ้า Enderman โอ้ย โอ้ยมึงใจเย็น มึงใจเย็น มึงใจเย็นดิ กูไม่ได้จะมาสู้กับมึงกูจะมาสู้กับ Ender Dragon มีไหน มีไหนมีไหนอีกมีไหนอีก มานี่มานี่ดิ มานี่ดิ ไอ้บ้า มันตรงไหนอีกอะ ผมเกลียดมากเลยไอ้พวกที่มันอยู่ในกรงเนี่ย กรงมีอยู่กี่อันอะ ต้องก้มหัวลงต้องเคารพ Enderman แต่มันกระทืบผม แต่ตกผมตกนะ โอ้โห โอ้ยกูจะต่อถึงดูแล้ว โอ้ยก็จะยิงเสร็จโอ้ ก็จะยิงเสร็จ ไหมดิโอ้ก็ผมจะยิงเสร็จ นานเหลือเกิน ยิงไม่โดดเลยวะ โดนแล้วโดนแล้ว มอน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 มียาสเต็งมียาสเต็งมียาสเต็งอยู่ โอ้โห นี่นี่ นี่ นี่เก่งแต่ระยะใกล้ๆนี่ นี่ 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 ปวดคอว่ะ มาฟักไข่ทีดิ โอ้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  ภาพมันก็เยอะเหลือเกิน ภาพเยอะ โอ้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 อย่าตกอย่าตกอย่าตก นี่ไก่จะตกไก่จะตกไก่จะตก ไก่จะตก ไก่จะตก การทำลายกรงเนี่ยมันยากสุดแล้วเนี่ย โอ้ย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  อะไรเนี่ย Enderman สวย โอ้เราจะจบ ไม่ทันเห็นภาพจบเลย Enderman จบแล้วเว้ย อ้าว อ้าวใครเล่นลิ้น และ End Gateway ไปไหน End Gateway อยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ย โอ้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  ผมว่าถ้าผู้ชมมาหา End Gateway เอ๊ะ End Gateway อยู่ตรงนั้นนะครับผมก็ไปละ บ๊ายบาย เราจะไม่ดูนะครับผมเสียเวลา เอาจริงๆนะ แล้วไข่มังกรมันอยู่ไหน ก็เมื่อกี้มันลงโลกมา ไข่มังกรอยู่ไหน เอ้าไข่มังกรหาย กลับบ้านของเราดีกว่าไข่มังกรหายนะครับผม เดี๋ยวตอนแจกแมปผมจะขอเสกไข่มังกรนะครับผมว่าไข่มังกรมันหายนะ ก็ต้องขอเสกไข่มังกรนะครับผมตอนแจกแมปนะ เฮ้ย อืมก็คลิปนี้ก็ เพียงแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาคสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ขอ ขอลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ